เมื่อกี้จะหลุดแล้วผมน่าจะครบเท่าไหร่อ่ะ1 ชั่วโมงไหม งงเลยนะฮะจังหวะนี้ นั่นดิเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เอาเดี๋ยวนี้เขาตัดที่1 ชั่วโมงด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งงเดี๋ยวถามเจ้าตัวมันไลฟ์บ่อย
ไลฟ์หลุดแล้วครับ
เอ้ยทำไมมันหลุดวะเพราะว่ามันครบเวลาเหรอหรือไง
ไม่รู้เลยครับ งงเหมือนกันอ๋อคือผมหลุดไปคนเดียวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมมันหลุดด้วยผมงงว่าหลุดเพราะอะไรหรือว่า
เอ้า ไม่เกี่ยวมันน่าจะเป็นตัดเองมั้งค้างเอง
เอ๊ะ ไม่แต่เมื่อกี้มันขึ้นเวลาด้วยนะครับแบบว่าเหลือเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
มีด้วยเหรอไม่เคยเห็นเลย
อ๋อมันตัด1 ชั่วโมง
เอ้าเหรอเพิ่งรู้
ความรู้ใหม่นะ เฮ้ยนี่ชั่วโมงนึงเหรอเนี่ย <laughs> ตอนแรกผมว่าจะสัก20 นาที
ก็เมื่อวานอ่ะก็สภาพนี้เลยตอนที่คุยกับไอ้พร้อมกับพี่ฟ้า
<laughs> ใช่ไหม
แล้วก็มารู้ตัวอีกทีก็6
อ๋อเรื่อง
โมงเช้าอ่ะ
แต่รู้อะไรว่าถ้าเราคุยเรื่องไร้สาระไปเรื่อยๆอ่ะมันจะแบบว่าคุยได้เรื่อยๆไม่มีหยุด
สนุก ใช่
ถ้าเรื่องแบบ อะไรก็ไม่รู้ ไอ้บูมอยู่ปะเนี่ยอะไรเงี้ยมันกดสามคนได้ป่าวะ
ไม่ได้เว้ยไม่งั้นก็อยากให้บูมเข้ามาเหมือนกัน
ไอ้ปัด เออ
เสียดายเสียดาย ต้องเป็นไลน์ละงั้นอ่ะแล้วก็คุยกันเอง
เออเอ้ยเออทำไมบูมไม่เข้ามาในไลน์บ้างเลยเนาะ
จริงไม่เข้าไปเลยคนอื่นเขาคุยกันยับยับ อยู่ดิพี่อะไร
นี่ไงอยู่
บอกให้
เออเนี่ยบูมเนี่ยเดี๋ยว
เข้ากลุ่มไลน์
หลังๆรอบหน้าเข้ามาด้วยในกลุ่มไลน์ ตีสามคนดูเป็นร้อย <laughs> คนดูเป็นร้อยเพราะคนข้างล่างครับผม
ทำไมอยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที
PUBG อยู่เว้ยเฮ้ย
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
ไปทั้งหัวใจ
ทำไม ยัง เริ่มไม่อีกกี่คนนะคน
แล้วมันกดโค้ดได้ด้วยปะ
รัก
เฮ้ยนี่ได้ด้วยนะ
ปวดไปทั้งหัว ทำไม พี่ฟ้าเมาแน่ๆเลยเนี่ยพี่ฟ้าทักผมมาไม่หยุดเลยเนี่ย
เปล่าเปล่าครับ อ้าวผมกดผิดขอโทษครับ บีเวอร์ร้องมากเลย
บีเวอร์ช่วยร้องหน่อยดิ
ฟังเรื่องผมร้องดีกว่านะครับ
อย่าอู้ไลฟ์คุณ
เดี๋ยว
เฮ้ย
จะร้องเป็นคอรัสให้อะไรกัน
ไม่คุณต้องร้องเสียงดังๆครับ
จะร้องเป็นแบบว่า <laughs> ไม่กล้าร้องอะใส่เรนเนอร์อยู่
ได้ไม่เป็นไรก็ถอดเลย
อุ้ยมันได้
ทำไมอ่ะของคลินิกทันตกรรมยูเดนยังถอดได้เลยนะครับ
นี่ทุกคนครับดูนะฮะ <laughs> ชอบโฆษณาคลินิกบ้านตัวเองนะ
คุณบูมขับอะไรครับคุณบูมขับอะไรเฮ้ยตลกเหรอ
เออทำอะไรวะ
ตลกเนี่ยทำคลินิกทันตกรรมยูเดนหรือยัง
ไอ้บูมบอกกูไม่ทำหรอกของมึงอ่ะ
เอาเพลงอะไรดี
เออเพลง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 เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน
แบงแบงแบง
อืม เอานะ
อุ้ยคิดแต่ไม่ถึงเคยอยากร้องแล้วอ่ะแต่ว่ามันคอร์ดมันยากครับผมแบบผมฝึกเล่นเองไงผมไม่เคยเรียนฮะแล้วแบบมันก็เลยอาจจะยังไม่ profess เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าว่างๆเนี่ยจะฝึกเล่นเองจะฝึกเรียนจะเรียนอยู่ เวลาเธอยิ้มน่าจะเล่นได้นะเพราะเหมือนจะเคยเล่นอยู่
เอ้ยเอ้ยเพลงนี้เพราะนะเวลาเขายิ้ม
ใช่ผมชอบมากเหมือนกัน แต่ตอนนี้แบตผมก็จะหมดเหมือนกัน
อืมขั้นกูเนี่ย
แย่แล้ว
แต่จะหมดเหรอนาย
ใช่แต่ว่าคอร์ดก็ยากอยู่ ไม่รู้ต้องโตท่ามกลางดอกไม้ มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้
ฟังเพลงเลย โอ้เธอรักใครไม่ได้เลย
รักใคร ได้เล ย วิ
วิ
นาทีที่เธอ
นาทีที่เธอ
เจอกับฉัน มันทำเธอไม่ความเดียวดายสลาย เพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะ
ว่าจะ
รักษาไว้
รักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจลา
ไม่รักได้ ฟ้าต้อง สิ่งไหนสวยงามต่อ
สวยงามต่อไป
นี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือ
และฉันคือคนโชคดี
ความหมายทุกคำกวี ไม่มีบทใดงดงามอีกแล้วตราบที่โลกนี้มีเพียงชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคน
ขั้นกู โดยฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม
ได้ไหม แป๊บนึงผมเปิดคอร์ดไปเลย
อะไร
เธอคือชีวิตและ
เธอคือ ชีวิตและลมหายใจ นะครับ
ครับผม
ผมบิวเวอร์คนนั้นเลย
ฝันดีนะหนูจะนอนแล้วฝันดีครับ แอปเชดดูดครับ
บ๊ายบายครับ ฉันไม่ต้องการใคร
เพลงอะไรดีตอน
อืม แรป
เออ
เคยฟังเพลง
no ฮะ
ผมกด request ที่ปัดกระบินซะพี่
อะไรนะ
<laughs> ไอ้บูมบอกถ้าผมกด request ที่ปัดกระบินซะพี่
ใครอะ request ได้
ไอ้บูมไงไอ้บูมไอ้บูม
อ๋อ
นี่มึงเคยฟังเพลงนี้ปะหรือฉันคิดไปเองของส้มมาลี ไม่เคย ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก ไม่เคยแน่
ไม่แน่ใจ
ๆพี่ม่วงกันเหรอ นั่นสิ
คนเดียวมานานหลายปี
<laughs> เรื่องที่คนจะง่วงแล้ว
ไม่มีใครเข้ามาสักที
พาหนูนอนดึก
ที่ดูคล้ายที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรักคงเป็นเพราะฉันนั้นคิดไปเองจึงนั้น
เพราะฉัน
เธอ
เธอไม่เคยเอ่ย คำว่ารักกันมีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว
ไม่เคยฟังอ่ะเล่นยาก
ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นเพลงใหม่
อืม หนูเพิ่งตื่นเช้ามาครับดีครับพี่หยินมาไอ้หยินยังไม่หลับอีกเหรอมึงพรุ่งนี้ทำงาน
<coughs> อ้าว ไอหยินมาเหรอ
ไม่รู้
ไม่เห็นไม่เห็นไอหยินเลย
เออ
มีคนถ้าคุณมาช่วยแสดงตัวหน่อยครับผม
ถ้าเกิดคุณมาคุณไปนอนได้แล้ว
<laughs>
มีคนขอวานเกยตื้นนะ อันนี้คือหลังจากที่ไลฟ์ของตัวเองที่เล่นไม่ได้ครับก็ไปฝึกมาแล้ว หรือเปล่าวะไม่ได้ฝึกหรอกตอนเล่น มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสูงรากว่าที่เคย
คนครับ
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้
<laughs> บูมขามบูมขาม นี่
ว่าใคร
<laughs> ว่ารักใคร
อ๋ออย่าทำให้ใจ
ทำให้ใจ
ต้องเจ็บ
เจ็บ
แต่โปรดจงจำไว้ ทำไมจึงเสียใจ เพราะเรา
เรา
ทำตัวเรา
ทำตัว เรา
เอง
เอง
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง
ฉันก็คือหลง
ถามชาวประมง
ฉันชอบคนมอง
ก็คง
ก็คง
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ว่าฉันนั้นเป็นวันที่เกิด
เพราะฉันเป็น ที่ไกล
น้ำตา
เสียน้ำตาจะสลาย
สลายแหลกลงไป
และลงไป
ใต้ทะเล โอ้เหนื่อย
ไปไทยเขานอนกัน
วัยรุ่นไทยเขานอนกัน
จริงฮะช่วงนี้ พี่ว่าเต็มเต็ม จริงเปล่า
เล่าให้บูฟังสิพูวิลล่ารอบที่แล้วสนุกไหมพูวิลล่ารอบที่แล้วถ้าพลาดก็คือไม่มีแล้วนะแล้วพี่อ่านรู้ไหมว่าพร้อมกับพี่ปาก็คืององแงว่าอยากไปพูวิลล่าเหมือนกัน
เล่าให้บูมฟัง
เมื่อวานนะบ่นกับปัดทั้งคืนเลย
นี่
เราจะไปฉลอง50 ล้านวิวกันอีกรอบ
อ่าจริงเหรอเอามีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ถ้าเกิดอยากฉลอง50ล้านวิวอย่างนี้ถ้าเกิดทุกคนอยากดูคลิปพิเศษนะครับสามารถไปติดตาม
เย้
End of Love ได้ที่ Line TV นะครับ
ใช่
แล้วคุณก็จะได้50 ล้าน
ไปช่วยกันปั่นวิวนะทุกคนครับใช่ไปช่วยกันปั่นวิว
ใช่ครับผมจะได้ไปเที่ยวฟรีครับ ใช่
ดูวันละแบบดูคนละประมาณ1 ล้านวิวก็น่าจะถึงนะ
โอ้1 ล้านวิวเกินไปอยากไปครับพี่อยากไปครับพี่
อ๋อแต่นี่ หนีอะไรครับพี่คุณพี่ฟิลเอ้ยไอ้ปะ
เด็กมันอยู่เป็น
ตอนที่ไปพูลวิลล่าที่ไปซื้อของอะ <laughs> แล้วเองไม่นอนอะแล้วเองหลับอะ
หลับคารถอย่างง่วง
แบบน่าสงสารมากแล้วคือแบบตอนนั้นผมไป มีปัด มีผมมีพี่วอสามคนไป
ใช่ 3คนวอ3คนแบตเหลือครึ่งเปอร์เซ็นต์
พี่เปาะ สูบไปไปมามาเออ ไปมามาไอ้ปัดหลับเพราะไอ้ปัดไม่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมนายไม่นอนใช่ไหมแล้วคือสุดท้ายก็คือไปซื้อหมูเท่าไหร่วะ3 โลมันก็ตอนแรกนึกว่าจะกินเยอะ
3 โล
สรุปคือกินไม่หมด เพราะว่าพี่อ่านซื้อของอีกเพียบเลยเป็นนู่นนี่นั่นไปหมดสุดท้ายก็แต่ว่ากุ้งอร่อยมากผมภูมิใจว่า
ใช่เยอะมาก ใช่
ผมเป็นคนเลือกร้าน
คือคุณบูมก็คิดเองแล้วกันนะครับว่าไม่ได้ไปอ่ะ
อืมแบบว่าอร่อยอะไรอิ่มแบบอิ่มแล้วอิ่มอีกอ่ะอิ่มแบบจะอ้วก
อิ่มแล้วอิ่มอีก
แล้วคือมันมีคาราโอเกะพี่วอร้องเพลงอ่ะเรียนเสียง พวกนักดนตรีอ่ะเรียนเสียงพี่นัทและโทสเปกอ่ะ <laughs> ยังฮา
ยังฮา
ไม่ ผมอ่ะถ่ายคลิปเก็บไว้นะแต่ว่าไม่กล้าโพสต์ลงโซเชียล <laughs> เอาไว้ส่งไว้ให้แต่ส่งไว้ให้พี่วอดูนะอย่างฮาตอนเรียนเสียงเป็นพี่นัทและโทสเปก
เอ็นดูแก้มพี่ปัดคืออะไรอ่ะฮะมีปัญหาอะไรกับแก้ม I don't know I don't know you
มา พูล่าชะอำ
but
ถ้ามีสปอนเซอร์ไปแน่ฮะ
I want you all the more.
<laughs> จำมาให้หมดเลยนะ น้าไม่ยอมมาครับคุณบูมครับ
Me, and always fool me, and I keep real. ไปหมดช่วงดนตรียังคุณ
<laughs> แล้วแล้วแต่คุณนะครับผม
แล้วแต่คุณอยาก ฟังผมก็เล่นได้เรื่อยๆอ่ะ แต่ตอนเนี้ยโอ๊ยถ้วยมาม่า
อื ม
แต่ตอนเนี้ยผมแบตเหลือ9%
<laughs> ก็รอออนไลน์ไปหมดอะ
โอ้โหเยี่ยมเลยเพื่อน
แล้วก็จะไปแล้วนะตี 3เนี่ย
เออ
ตี 3แล้ว
ตี 3แล้วคุณ บ้าเอ้ยบ้าจริง
<laughs> ขอกำลังใจในการสอบหน่อย สอบ9 โมงแต่ว่าน้องยังไม่นอนอีกเหรอคะ
อ่า ครับ
อืม
ก็ ขอให้พี่ปัดนะครับตื่นไปสอบทันแล้วก็ทำข้อสอบได้เยอะๆครับ
เดี๋ยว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  <laughs> ไม่ใช่พี่ปัดครับผมหมายถึงน้องครับน้องคนนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็สู้ๆครับผมตั้งใจสอบถึงให้เต็มที่ครับผม ไม่มีกำลังใจอ่านเลยก็เวลาอ่านก็นึกถึงหน้าพี่ปัดไว้นะครับเพราะว่าหน้าพี่ปัดก็แบบ น่าจะทำให้น้องแบบว่ารู้สึกว่าอยากรีบรีบอ่านให้จบอะ
เฮ้ย พี่คงพิมพ์ไปยาวไปน้องไม่อ่านเม้นพี่อ่ะ
พี่ว่าทำไม
ไม่ครับบางทีมันไม่ทันนะครับผมเห็นว่า
เดี๋ยว
viewer พยายามอย่างเต็มที่แล้วใจเย็นๆครับ สาวนุ่งเอง
อ๋ออ่านไม่นะฮะ เอาด้านหลังใช่ไหมอ๋อใช่ใช่เพราะว่าชอบแบบที่มันมีแสงนวลๆก็เลยแต่
ผมอ่านงอนพี่ปัดแล้ว
นี่ คิดไงกับรูปที่อัดลงมีม End of Love คือผมดูแล้วใช่ไหมผมรู้สึกว่านั่นมันใช่คนหรือเปล่านะ ที่พี่ลงนะครับ
หืม
ป่าป่าป่าอันนี้คุยกับคอมเมนต์ ที่เป็น account meme End of Love ครับ
อ้าวมีม
แต่ว่าทำไมทุกคนตอนลงของทุกคนเอ้ยทำไมทุกคนแบบหน้าตาดีจังวะลงผมแบบ เหมือนผมเป็นสัตว์ประหลาดแกไม่รู้อะ <laughs> แต่ดีแล้วครับอันลงนั้นดีแล้ว
อันนี้ผมอ่านคอมเมนต์ในคอมอยู่ไงมันก็เลยไวกว่า
อือฮึ ไม่ใช่ผมมากินค้างแป๊บหนึ่งนะ
ฮะกินอะไรนะ
ป่าป่าป่าเมื่อกี้เหมือนมันค้างไปแป๊บหนึ่ง
ดูคุณบูมพี่ปัดไม่เคยนอนครับสำหรับใครที่สงสัย ไอ้เวนเอ้ยโอ้ยน้องน้องรักน้องรักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ เอ้
อืมกล้องไม่พออะ
ขอไปเช็คหน่อย อ้าวเขาไปกันหมดแล้ววะ but we gonna leave now dude Okay see ya guys
อืม
เพื่อนไปนอนหมดแล้ว
นั่นเหรอ
ได้
ได้เลยครับพี่ นี่ห้าเหรอครับ เดี๋ยวนะ ค่อยทำ mini heart ให้ดู
อ๋อ แป๊บนึงผมนึกเนื้อเพลงอ่ะ อ๋อ แป๊บนึงนะ คอร์ดนี้กดไงวะ
ต้องงั้นผมขอดู
นันกินนะเออปาเดปาเด
เอ้ยแบงเหรอ
ทำการ จ้าดาเดดา
ดึงดึงดึง
จาเร
ดึง
อันเจนึงทาโมชิเอ็นิมาดึง โบกา โอ้โหยากไป
อันนี้มึง
นะ
เคยรู้จักเพลง Loser ป่ะ
อืม
ไม่เคยฟังเหรอโอ้โหอะไรวะ
อืม
เพราะ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่า
ผมร้องเพลงนั้นได้ I'm a loser เคยฟังไหม
อ๋อ
Waiting 생 각하 는 겁쟁이
อ๋ออ๋อ โอเค รู้จักรู้จักรู้จักเพราะว่าผมจำได้เลยผมรู้จักเพลงนี้เพราะว่ามันมีคนเอาไปแปลงเป็นภาษาไทยเลยแล้วก็ร้องว่าเรื่องสอบไว้เท่านี้
เออใช่
อ่านจบไปมันก็ไม่ดีแอะ
ไปใช่ทำนองนั้นเลยแหละเอาจริง
จำได้แค่ว่ามีคนเคยเล่าให้ผมฟังว่าเพลงเนี้ย เนื้อความมันเศร้ามาก
อืมอืมเป็นเพลงของพวกขี้แพ้ คนแพ้ แต่ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าเป็นไงไม่ได้อ่านซับ
ๆโห
I don't live
ทำไมคอร์ดมันยากจัง
<laughs>
แป๊บนึงนะครับขอดูก่อน โอเคอันนี้ CM ได้
ดีครับพี่
ขอดูตัวนี้กัน โอ้โห
เดี๋ยว
Loser แป๊บนึงนะ
เวทนี่
ใจเย็นนะคุณ อ๋อสายสี่เลยเหรอ
เวทนี่
โอ้แล้วผมบอกเลย Loser เวทนี่
ใช่แล้วผมแฟนคลับบิ๊กแบงครับผมชอบมาก
อ๋อ
แล้วชอบวงเดียว
Loser Loser I tell you แช่คือ
วัดเซาลิน
ก็จะรีมอนเดอร์อย่างแกชี ก็ริงสองนอนจะสลูเซ
ชัดเจนนะครับ
ผมว่ามันแปลกมากเลยอะ
<laughs>
เมนใครคะ
GG ครับผม GD ครับผมครับ GD
ดูการแต่งตัวของบีเวอร์ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าน่าจะเมนใคร
โอ้โหเสื้อลิเวอร์พูลผมโกรธมากเลยนะ
ไม่ใช่วันนี้สิ
<laughs> อ๋อไม่ไม่ไม่หมายถึงเสื้อบอลเสื้อบอล เขาถามว่าเสื้อลิเวอร์พูลใช่ไหม
อ๋อ
ผมจะบอกให้นะว่าลิเวอร์พูลเป็นได้แค่พรมเช็ดเท้าผมให้นะ <laughs> โหดมาก
โอ้ โห
ผมแบบไม่ชอบลิเวอร์พูลมากนะเพราะว่ามันขี้โม้
จบไลฟ์เนี้ยคน unfollow ไป 200K
เพราะว่าเป็นเด็กลิเวอร์พูลเอ้ยแต่ว่าลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่ดีนะครับ <laughs> สำหรับน้องครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีครับผมไม่ต้องห่วงครับ
นี่ไง
แต่ว่าแมนยูดีกว่าแค่นั้นเองครับผม
เฮ้ยบูมมันมาจริงครับว่ะขอท่าที่น่ารักน่ารักหน่อ่ยอยากแคปครับ
นี
หมดเวลาถ่ายรูปครับ
ติดตาม
หนูลิเวอร์พูลแมนยูก็ต้องมา อย่าว่าทีมหนูนะ
ทีมเดียวกันถูกต้องครับเด็กผีก็คือ ผมจะชอบมากใครที่เป็นเด็กผีนะครับผมจะจำทุกคนได้
พี่บัตรมาจุกหน่อย
ที่เป็นเด็กผีนะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเชียร์แมนยูนะ
หมดนะครับวันนี้เพราะว่าจุกหายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมอีกแป๊บนึงผมจะไปละแค่ 5% ละ
โอเค ตามนั้น
ใช่ครับ เจอกันครับเพื่อน
บ๊ายบาย
เจอกันเพื่อน
บ๊ายบายครับผม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์มากนะครับอย่าลืมติดตามบีเวอร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบายทุกคนครับ
อย่าลืมติดตามซีรีส์
ไปแล้วไปแล้ว
End of Love ด้วยนะครับไปปั่นวิวให้ถึง50 ล้านนะครับผมจะได้ไปเที่ยวฟรีกันแล้วทุกคนก็จะได้มี
ติดตามความบ้าของบัตรเยอะๆครับ
<laughs> ทุกคนก็จะได้มี คอนเทนต์มาให้ดูกันนะครับ <laughs> เจอกันบูมบาย
อืม บ๊ายบายเขามาจะมาใหม่ครับผม